คือตอนแรกที่เจอกันก็คุยกับน้อง แล้วก็สิ่งแรกที่ทำก็ก็คือโยนความกดดันจากตัวน้องออกไปก่อน แล้วรู้สึกว่าน้องเขาดำ Freedive แบบของเขาอะความความรู้สึกของเขาคือการการทำมันแบบจริงจังเพื่อที่จะให้งานออกมาดี ซึ่งน้องเป็นคนตั้งใจมากๆ ก็เลยเอาตรงนี้ออกไปก่อน เหมือนเป็นจิตวิทยานิดนึงบอกว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดำน้ำเล่นกัน เพราะว่าก่อนที่จะเจอน้องอะน้องเรียนมาบ้างแล้ว เรียนมาบ้างแล้ว ซึ่งตอนนี้เราไม่เราไม่ได้ห่วงเลย ห่วงแค่ว่าน้องยังมีความกดดันอยู่ในตัว เมื่อไหร่ที่ Freedive เป็นกีฬาที่เมื่อไหร่ที่กดดันและเครียดจะทำได้ไม่ดีครับ ต้องรู้สึก relax และสนุกกับมันจริงๆจะถึงจะทำได้ดี
อันนี้ครูจะขับให้หนู
อ่าเดี๋ยวครูจะขับให้ดูก่อน ครูจะถอยรถเป็นไป
อืม
อ่ะวัดระยะก่อน
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ล่ะ
อ่ะไปจับสองมืออ่า
โอเคขอโทษ <laughs> ชินเกิน
<laughs> จับจับมือเดียว ชินความรู้สึกตัวเองรู้เลยค่ะนี่เออเคยจับแบบนี้มาเออเอาเหยียบคลัตช์ได้เลยค่ะเหยียบคลัตช์ไว้เออไม่ให้รถดับเราหยุดก่อนใส่เกียร์หนึ่งมาเออเอาละยกเบรกก่อนอันดับแรกปล่อยคลัตช์ช้าๆเหมือนเดิมเอาใหม่เอาใหม่เหยียบเบรกไว้สตาร์ทรถยกเบรกปล่อยคลัตช์ช้าๆปลายเท้าเออถ้าเราปล่อยทีเดียวมันจะกระตุกกลับทันที
อืม
อ่า
เอ้ยถึงที่ละ เก่งเกินครูให้กี่คะแนน
ให้สิบคะแนนเลย
ไอเอาไป
เพราะว่าน้อยมากเรียนแค่ไม่ถึง สี่สิบนาทีเลยเปลี่ยนเกียร์ เพราะเธอมาสายประมาณสิบกว่านาที
ได้เหรอ
ไม่ได้สายค่ะเนี่ย
แต่มาเรียนจริงๆนะสี่สิบนาทีน้อยมากคุณบอกว่าการที่จะออกถนนใหญ่ได้เรียนแค่สี่สิบนาทีน้อยมากน้อยคนที่จะออกได้ส่วนมากก็ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงไปแล้วเท่านั้นที่จะออก
เห็นไหมล่ะ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ
เก่งง่ายเก่งเก่งบอกแล้ว
เธอรู้สึกยังไงเธอรู้สึกไงเนี่ยพูดให้ฟังสิ
คือตอนแรกฉันก็คือไม่ได้คิดว่าแบบมันจะง่าย
อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากไอ้คิดว่าก็ต้องเปิดอนุญาตให้ตัวเองทำให้ได้
เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์แค่นั้นเอง น้อยมากน้อยคนที่จะออกถนนใหญ่ได้
แต่เราออกถนนถนนถนนใหญ่ไปประมาณ
เราได้ ภายในชั่วโมงเดียว
สี่ชั่วโมงในการออกถนนใหญ่
หลายกิโลอยู่นะเอาจริง
<laughs> ล้อเล่น
ใช้ประมาณ
ออกไปชั่วโมงหนึ่งมะประมาณชั่วโมง
ประมาณ ประมาณ สี่สิบกิโลได้
สี่สิบ
อืม
คือเลิศทำถึง
อืม
นี่วันนี้ฉันมีชื่อรายการให้เธอด้วยนะเดี๋ยวเธอพูดดูก่อนว่าคือรายการอะไร
ชื่อรายการว่าถ้าพี่ฟินขับGIRLFREENจะนั่งหมา อ้า
นั่งค่ะฉันเป็นตัวแทน GIRLFREEN ครูนั่งไหมคะ
นั่งค่ะ
เออ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
เก่งมาก
ทดินกระทะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย